โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนี่อยู่ช่องของแมวเป้านั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ ผมก็จะมารีวิวตัวละครอ้าวเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ครับรีวิวตัวละครอีกแล้วนั่นก็คือ อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ จึ๊บ ซึนาเดะวัยสาวนั่นเองนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยดีกว่า ก็ skill ที่1นะครับผมคัตสึยุโจมตีนะครับผม อะไรเนี่ยโจมตีศัตรูทั้งหมดด้วยน้ำกรดนะครับสร้างความเสียหายแบบจักระนะครับผม ห่อหุ้มศัตรูด้วยน้ำกรดนะครับผมทำให้เคลื่อนที่ไม่ได้และสลายโล่นะครับผม หลังจากปลุกพลังบวก1ระยะเวลาบวก2วินาทีโอเคก็คือเป็น skill โจมตีหมู่นะครับผม สร้างความเสียหายนะครับผมแล้วก็ ทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ไม่ได้นะผมแล้วก็ถ้าศัตรูมีโล่มีอะไรก็จะทำลายโล่ได้เนาะ ก็อยู่ได้กี่วิก็แล้วแต่จะกดอัพได้จะกดอัพเลเวลนะครับผม skill ที่2นะครับผมคัตสึยุรักษานั่นเองนะครับผมก็เรียกคัตสึยุนะผมเพื่อรักษาพันธมิตรทั้งหมดนะผมหลังจากปลุกบวก2พันธมิตรทั้งหมดจะได้รับความเสียหายน้อยลง 30% เป็นเวลา 6 วินาที ก็เป็น skill เรียกเจ้าหนอนเนี่ยมารักษา เพื่อนเราทั้งหมดนะครับผมก็คือเป็น skill heal นั่นเอง ดีดีเหมือนกันนะเฟี้ยวเลย ส่วน skill ที่3นะผมผนึกอักขระนั่นเอง ก็คือ เมื่อเริ่มใช้งานนะผมเพิ่ม พลังโจมตีนะผมของตัวเองเนาะแล้วก็ลด damage ที่ได้รับนะผม ระยะเวลาเพิ่มขึ้นหลังจาก ทานเซน อ๋อโอเค ก็คือเป็น skill เพิ่ม damage แล้วก็ลด พลังโจมตีของศัตรูเนาะ ก็ทำให้เราตีแรงขึ้นแล้วเราก็ถึกขึ้นไปในตัวนะผมแต่ว่า อันนี้เป็น skill ที่น่าจะใช้ได้กับแค่ตัวเองนะส่วน skill ที่4นะผมคาถารักษานั่นเองนะครับผม เขาบอกว่ารักษาพันธมิตร1คนนะผมเพิ่มการโจมตีและลบ ไข ด้านลบทั้งหมด โอ้โหก็เป็น skill รักษานะผมรักษาเพื่อนเรานั่นเองแล้วก็ บวกเพิ่มพลังโจมตีให้กับคนที่รักษานะครับผมแล้วก็ลบ เหมือนลบ debuff ทั้งหมดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อ๋อดีอยู่นะสำหรับตัวนี้เนาะ จากที่อ่าน skill มานะผมจะเราไปลองดูกันในสนามรบเลยดีกว่า เอาไม่เอาด่านนี้แล้ว ด่านนี้ก็ได้ อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ นี่ skill 3นะเห็นไหมโดน damage น้อยลงนะผม นี่ขึ้นมาลดทำลายลดทำลาย นี่ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนด่านครับมันมีไอตัวควบคุมอ่ะ ไอตัวนี้มันทำให้เราเสียเวลามากในการดูนะครับผม นี่แล้วกัน ชึบ ลดพลังโจมตีเฮ้ยลดใช่ลดพลังโจมตี ปิ้งอันนั้นน่าจะเป็น skill ที่4ใน skill 2นะเห็นไหม skill ที่เรียกหนอนยักษ์มาเมื่อกี้เป็น skill 2นะผมถ้าเรามีเพื่อนมาด้วยมันน่าจะ heal ทุกคนเนาะส่วน skill ที่4ก็คือ ที่มันจะมีสีเขียวๆขึ้นนะผมอันนั้นก็คือสุ่มรักษาเพื่อนเราเนาะแต่ว่าผมไม่ได้เอาเพื่อนเรามานะนี่ไง skill ที่4รักษาเพื่อนเรา1คนแต่ว่าผมไม่ได้เอาตัวอื่นมาไง skill 2หนอนเลือดเด้ง ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ulti นี่พ่นกรดครับแล้วก็สกุลโอ้โห ติดกดเห็นไหมตูจะหยุดนิ่งไปแป๊บหนึ่งนะสังเกตดูดีๆเมื่อกี้ แล้วกดแบงค์บั๊กอยู่งี้เลยเหรอ โอเค รอ ulti อีกรอบหนึ่ง ulti หนอนเพิ่มปุด นี่ศัตรูหยุดนิ่งเห็นไหม ดีอยู่ แค่นี้ ก็ อยู่ไหนเอ่ยนี่ สำหรับเจ้าตัวซึนาเดะวัยสาวนะผมก็ เป็นอีกตัว เป็นสายแท้งเนาะแล้วก็เป็นสายแท้งอีกตัวหนึ่งที่ damage เนี่ยไม่จัดจ้านนะผมแต่ว่าเป็น tank ที่ support skill support เนี่ยเยอะมากเนาะสำหรับผมนะที่ดูนะ skill support ค่อนข้างที่จะเยอะนะผม skill 1เนี่ยก็คือ ทำให้ศัตรูเนี่ยหยุดนิ่งแล้ว ส่วน skill 2 heal เพื่อนทุกคนในทีมส่วน skill 3เนี่ยก็คือ เป็น buff ให้กับตัวเองแล้วทำให้ตัวเองถึกขึ้นตีแรงขึ้นเนาะ ส่วน skill 4เนี่ยก็ heal ให้กับเพื่อนอีก1คนเนาะแล้วก็ลบล้างสถานะ ก็เป็น tank support เลยนะครับผมสำหรับคนที่ อยากได้ตัว heal ตัวยืนนานๆเนาะแต่ว่า damage ไม่ค่อยมีนะ แต่ว่ามี skill sup เยอะมากเลยนะครับผมสำหรับแทงตัวนี้เนาะใครสนใจอยากเล่นก็ลองหามาเล่นกันดูนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย